ไทยก้าวใหม่หาเสียงที่หัวหินค่ะ
บาลจนถึงปริญญาเอกนะครับ
ช่วงเย็นวันที่ 16 มกราคม 2569 นายณัฐวัฒน์ บูรณกนก รองหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่ นางสาวจิตภัสร์ ตันกิดากร ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและคณะ ลงพื้นที่พร้อมผู้สมัครสสเขต 2 ประจวบคีรีขันธ์ นางสาวมิ่งขวัญ มิ่งน่วมทองเบอร์ 5 ที่ตลาดนัดไดโนเสาร์เก่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมประกาศนโยบายของพรรคคือเลิกทน เลิกจน เลิกจม นางสาวจิตภัสร์กล่าวว่า การลงพื้นที่ในวันนี้ชาวบ้านให้การตอบรับดี คึกคักดี ตอนนี้ใกล้ถึงช่วงสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้ว การเลือกตั้งเข้มข้นขึ้นทุกวัน แต่ว่าเสียงที่สะท้อนกลับมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า คือเรื่องของตลาดเงียบ เศรษฐกิจไม่ดี ปัญหาปากท้อง ซึ่งประชาชนทั่วประเทศกำลังประสบกับปัญหานี้ เรามั่นใจว่านโยบายของพรรคเราไม่ว่าจะเป็นกองทุนกู้ยืม 20,000 บาท หรือการยกหนี้กยศ.หรือยกหนี้ให้กับผู้สูงอายุก็ตาม จะช่วยผ่อนเบาภาระให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ และที่สำคัญสิ่งที่เราต้องทำเลย คือเรื่องของการปราบคอร์รัปชัน เพราะว่าปัญหาทุกวันนี้คอร์รัปชันทุนเทาที่เข้ามาแทรกอยู่ในเศรษฐกิจของประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยเศรษฐกิจอ่อนแอลง ความมั่นคงของประเทศชาติหายไป เราเชื่อมั่นว่าพรรคไทยก้าวใหม่นำโดยดร.เอ จะนำพาประเทศชาติลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเสมอภาค และความมั่นคงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ เพราะว่าการเลือกตั้งคะแนนของท่านทุกๆคะแนนมีความหมายมากๆ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน เพราะว่าท่านจะต้องอยู่กับรัฐบาลหน้าอีก 4 ปี ท่านต้องทำหน้าที่เป็นประชาชนชาวไทยคนหนึ่ง ฝากด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นการลงพื้นที่ของพรรคไทยก้าวใหม่นะคะ พร้อมกับผู้สมัครในเขต 2 อำเภอเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะกับท่านรองหัวหน้าพรรคด้วยค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกคึกคักดีค่ะ ที่ได้มาเดินที่ตลาดเก่าไดโนเสาร์ค่ะประชาชนก็ให้การต้อนรับดีค่ะเป็นที่คึกคักดีคือก็อย่างที่บอกมันก็เข้าในเกือบจะห้วงสุดท้ายแล้วของการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งการเลือกตั้งก็เข้มข้นขึ้นมาทุกวัน แต่ว่าเสียงที่สะท้อนกลับมาจากพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าก็เรื่องของว่า ตลาดมันเงียบเศรษฐกิจไม่ดีเรื่องปัญหาปากท้อง ซึ่ง ประชาชนทั่วประเทศกำลังประสบกับปัญหานี้อยู่ ซึ่งตันก็มั่นใจว่านโยบายของพรรคเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทุนกู้ยืม 20,000 บาท หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการยกหนี้กยศหรือว่ายกหนี้ให้กับผู้สูงอายุก็ตามเนี่ยจะช่วยผ่อนเบาภาระตรงจุดนั้นให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ และที่สำคัญสิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือเรื่องของการปราบเรื่องของคอร์รัปชันเพราะว่าปัญหาทุกวันนี้คือคอร์รัปชันทุนเทาที่เข้ามาแทรกนำอยู่ในเศรษฐกิจของประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยอ่อนแอลง แล้วก็ประเทศชาติเนี่ยมันความมั่นคงมันหายไป ตันก็เชื่อมั่นค่ะว่าพรรคไทยก้าวใหม่นำโดยดร.เอนะคะก็จะนำพาประเทศชาตินะคะลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเสมอภาคและความมั่นคงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะค่ะวันที่ 8 นะคะก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าการเลือกตั้งคะแนนของท่านทุกๆคะแนนมีความหมายมากๆค่ะไม่ว่ายังไงอยากให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงด้วยเพราะว่าท่านจะต้องอยู่กับรัฐบาลหน้าอีก4 ปียังไงหน้าที่ที่เป็นประชาชนชาวไทยคนนึงค่ะก็ฝากด้วยค่ะ